ยิ้มกิ่ม เลขสมโภชพ่อศิลา ชัดๆ จัดไป งวดวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน สำหรับวันพุธที่ 9 ธันวาคม 63 เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ 7 วันเท่านั้นนะคะ วันที่พวกเรารอคอยใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว สำหรับชุดนี้ คลิปนี้ก็เป็นอีกแนวทางดีๆ จากพิธีสมโภชพระโบราณอายุนับ 2,000 ปี ดังนั้นก็ไม่ควรพลาด เพราะเขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ก็จากข่าวคราวล่าสุดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 63 ที่ผ่านมา ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอท่าตะโก อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ที่ได้มีพิธีสมโภชหลวงพ่อศิลา พระพุทธรูปโบราณ อายุร่วม 2,000 ปี ซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องชาวนครสวรรค์เคารพและศรัทธากันเป็นอย่างมาก ดังนั้นก็แน่นอนค่ะ พิธีสมโภชหลวงพ่อศิลา ซึ่งจัดขึ้นในทุกๆ ปี ถือเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ และเนืองแน่นไปด้วยสาธุชนคนที่รักและศรัทธาเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และพลเรือนอย่างพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ใหญ่ไม่ใหญ่เพื่อนๆ ก็คิดดู เพราะมีนางรำมารำถวายร่วม 600 คน สาธุค่ะเพื่อนๆ ปีหน้าถ้าใครอยู่ใกล้หรือมีโอกาสก็สามารถไปร่วมพิธีได้ ทั้งนี้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะหลังจากเสร็จสิ้นพิธี สาธุชนคนที่รักตัวเลขอย่างพวกเราก็ขอเสี่ยงดวง โดยการจุดธูปเสี่ยงทาย ซึ่งก็สวยๆ ชัดๆ ชุดเดียวเน้นๆ 382 อีกครั้งนะคะ 382 สาธุค่ะเพื่อนๆ ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่ 28 คือเลขในงวดนี้ที่ตามั่งคนดวงดีถูกหวยมาแล้ว 13 งวดจากทั้งหมด 15 งวด โดยงวดนี้ตาฟันธงว่า ตาเน้น 28 นะลูก ชัดๆ จัดไปจ้า ยังไงเพื่อนๆ ก็ลองพิจารณากันดู ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน แต่ยังไงก็ขอให้สมหวังปังๆ กันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆ เฮงๆ นะคะ จุ๊บๆ